สวัสดีครับครูกบสอนวิทย์ครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเซลล์และส่วนประกอบของเซลล์กันครับ ร่างกายของเราประกอบด้วยระบบอวัยวะต่างๆ ซึ่งทำงานร่วมกันเพื่อให้เราสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ยกตัวอย่างเช่น ระบบหายใจ ระบบหมุนเวียนเลือด ระบบย่อยอาหาร ระบบขับถ่าย เป็นต้น ภายในระบบอวัยวะจะประกอบด้วยอวัยวะต่างๆ ซึ่งทำงานร่วมกัน ยกตัวอย่างอวัยวะในระบบย่อยอาหารประกอบด้วย ปาก หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ เป็นต้น ภายในกระเพาะอาหารจะมีเนื้อเยื่ออยู่ข้างในเรียกว่าเยื่อบุกระเพาะอาหาร เมื่อเรานำเยื่อบุกระเพาะอาหารไปศึกษาด้วยกล้องจุลทรรศน์ จะพบเซลล์ชนิดต่างๆ ซึ่งมีรูปร่าง ลักษณะ และหน้าที่แตกต่างกันไป ความหมายของเซลล์ เซลล์คือหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เราจึงใช้กล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสง เพื่อศึกษาส่วนประกอบต่างๆ ที่อยู่ภายในเซลล์ เซลล์สามารถแบ่งออกเป็น2ประเภท คือเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์ การใช้กล้องจุลทรรศน์ศึกษาเซลล์พืช สาหร่ายหางกระรอก เราสามารถศึกษาเซลล์ของสาหร่ายกระรอกได้ โดยนำใบของสาหร่ายกระรอกมาเตรียมสไลด์ แล้วศึกษาด้วยกล้องจุลทรรศน์ ภาพที่เห็นจากกล้องจุลทรรศน์ เซลล์ของสาหร่ายกระรอกจะมีรูปร่างเหลี่ยม ส่วนประกอบของเซลล์พืช เมื่อเรานำเซลล์ของสาหร่ายกระรอกมาวาดแบบจำลองจะได้ดังภาพ ซึ่งมีส่วนประกอบที่สำคัญดังนี้ ผนังเซลล์พบได้เฉพาะในเซลล์พืช อยู่ด้านนอกสุดของเซลล์ ช่วยให้เซลล์พืชคงรูป เพิ่มความแข็งแรง และป้องกันไม่ให้เซลล์แตก เยื่อหุ้มเซลล์อยู่ถัดจากผนังเซลล์เข้ามา มีคุณสมบัติเป็นเยื่อเลือกผ่าน ทำหน้าที่ควบคุมสารต่างๆผ่านเข้าออกเซลล์ นิวเคลียส นิวเคลียสมีรูปร่างค่อนข้างกลม ทำหน้าที่ควบคุมกิจกรรมต่างๆภายในเซลล์ ไซโทพลาซึมเป็นสารกึ่งเหลว ทำหน้าที่เก็บสะสมสารต่างๆ และเป็นที่อยู่ของออร์แกเนล ยกตัวอย่างเช่น แวคิโอล แวคิโอลมีลักษณะเป็นถุง ทำหน้าที่เก็บสะสมน้ำและสารต่างๆ ไมโทคอนเดรีย มีลักษณะรูปร่างกลมรี ทำหน้าที่สลายสารอาหารเพื่อให้พลังงานแก่เซลล์ คลอโรพลาสต์ ภายในคลอโรพลาสต์จะมีคลอโรฟิลล์ทำหน้าที่รับพลังงานแสงในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง การใช้กล้องจุลทรรศน์ศึกษาเซลล์สัตว์ เยื่อบุข้างแก้ม การศึกษาเซลล์เยื่อบุข้างแก้ม เราจะใช้ไม้พันสำลีชุบน้ำเกลือหมาดๆ แล้วนำไปขูดบริเวณกระพุ้งแก้ม จากนั้นเตรียมสไลด์เพื่อนำไปศึกษาด้วยกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสง ภาพที่เกิดขึ้นเซลล์เยื่อบุข้างแก้มจะมีรูปร่างค่อนข้างกลม ส่วนประกอบของเซลล์สัตว์ เมื่อเรานำเซลล์ของเยื่อบุข้างแก้มมาวาดแบบจำลองจะได้ดังภาพ ซึ่งมีส่วนประกอบที่สำคัญดังนี้ เยื่อหุ้มเซลล์อยู่ด้านนอกสุดของเซลล์สัตว์ ทำหน้าที่ห่อหุ้มเซลล์ ควบคุมสารต่างๆผ่านเข้าออกเซลล์ นิวเคลียสทำหน้าที่ควบคุมกิจกรรมต่างๆภายในเซลล์ ไซโทพลาซึมเป็นสารกึ่งเหลว ทำหน้าที่เก็บสะสมสารต่างๆและเป็นที่อยู่ของออร์แกเนล แวคิโอลทำหน้าที่เก็บสะสมน้ำและสารต่างๆ แวคิโอลในเซลล์สัตว์จะมีขนาดเล็กกว่าเซลล์พืช ไมโทคอนเดรียทำหน้าที่สลายสารอาหารเพื่อให้พลังงานแก่เซลล์ ความแตกต่างระหว่างเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์ เซลล์พืชมีรูปร่างเหลี่ยม ส่วนเซลล์สัตว์มีรูปร่างค่อนข้างกลม ส่วนประกอบที่พบได้เฉพาะในเซลล์พืชคือ ผนังเซลล์ทำหน้าที่ช่วยให้เซลล์พืชคงรูปเพิ่มความแข็งแรงให้แก่เซลล์ คลอโรพลาสต์ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ส่วนประกอบที่พบได้ทั้งเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ประกอบด้วย เยื่อหุ้มเซลล์ทำหน้าที่ควบคุมสารผ่านเข้าออกเซลล์ นิวเคลียสทำหน้าที่ควบคุมกิจกรรมต่างๆภายในเซลล์ ไซโทพลาซึมทำหน้าที่เก็บสะสมสารต่างๆและเป็นที่อยู่ของออร์แกเนล ไมโทคอนเดรียทำหน้าที่สลายสารอาหารเพื่อให้พลังงานแก่เซลล์ แวคิโอลทำหน้าที่เก็บสะสมน้ำและสารต่างๆ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เนื้อหาเรื่องเซลล์และส่วนประกอบของเซลล์มาเบื้องต้นแล้ว เรามาลองทำข้อสอบ O-NET ของปีต่างๆกันครับ ข้อสอบ O-NET ปี 2551 ส่วนประกอบใดของเซลล์ที่พบได้ทั้งในเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ เรารู้แล้วว่าส่วนประกอบที่พบได้เฉพาะในเซลล์พืชมี2ส่วนด้วยกันคือผนังเซลล์กับคลอโรพลาสต์ แสดงว่าข้อ 2 ผิด ข้อ 4 ผิด ส่วนข้อ 3 คลอโรฟิลล์ คลอโรฟิลล์เป็นรงควัตถุสีเขียวที่อยู่ภายในคลอโรพลาสต์ ทำหน้าที่รับพลังงานแสงเพื่อใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ข้อ 3 ผิด ข้อ 1 นิวเคลียส นิวเคลียสมีรูปร่างค่อนข้างกลม ทำหน้าที่ควบคุมกิจกรรมต่างๆภายในเซลล์ สามารถพบได้ทั้งในเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ ข้อนี้ตอบข้อ 1 ข้อสอบ O-NET ปี 2555 ออร์แกเนลในข้อใดทำหน้าที่ควบคุมปริมาณและชนิดของสารที่ผ่านเข้าออกเซลล์ ข้อ 1 ผนังเซลล์ ผนังเซลล์ทำหน้าที่ช่วยให้เซลล์พืชคงรูปให้ความแข็งแรงแก่เซลล์ ข้อ 1 ผิด ข้อ 2 นิวเคลียส นิวเคลียสทำหน้าที่ควบคุมกิจกรรมต่างๆของเซลล์ ข้อ 2 ก็ผิด ส่วนข้อ 3 เยื่อหุ้มเซลล์ มีคุณสมบัติเป็นเยื่อเลือดผ่าน ทำหน้าที่ควบคุมสารต่างๆผ่านเข้าออกเซลล์ ข้อที่ 3 เก็บไว้ก่อน ข้อ 4 เยื่อหุ้มนิวเคลียส เยื่อหุ้มนิวเคลียสทำหน้าที่ห่อหุ้มนิวเคลียส ข้อ 4 ผิด แสดงว่าข้อนี้ตอบข้อที่ 3 ข้อสอบO-NET ปี 2560 เมื่อนำชิ้นส่วนของสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งมาศึกษาภายใต้กล้องจุลทรรศน์ พบว่าเซลล์มีส่วนประกอบดังนี้ ผนังเซลล์ เยื่อหุ้มเซลล์ ไซโทพลาซึม คลอโรพลาสต์ และนิวเคลียส ชิ้นส่วนที่นำมาศึกษาควรเป็นเซลล์ใด จากข้อมูลที่โจทย์กำหนดให้ ผนังเซลล์กับคลอโรพลาสต์เป็นส่วนประกอบที่พบได้เฉพาะในเซลล์พืช แสดงว่าสิ่งมีชีวิตที่นำมาศึกษาจะต้องเป็นเซลล์พืช ข้อ 1 เซลล์ของไฮดรา ข้อ 2 เซลล์ของอะมีบา ข้อ 3 เซลล์ของเยื่อบุข้างแก้ม ทั้ง 3 ข้อล้วนแต่เป็นเซลล์สัตว์ทั้งหมด ผิด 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 ส่วนข้อ 4 เซลล์ของสาหร่ายกระรอกเป็นเซลล์พืช ข้อนี้ตอบข้อที่ 4 ข้อสอบO-NET ปี 2561 ศึกษาเซลล์ของสิ่งมีชีวิต 4 ชนิด ภายใต้กล้องจุลทรรศน์พบส่วนประกอบของเซลล์ดังตาราง หากนำเซลล์ทั้ง 4 ชนิดไปแช่ในน้ำกลั่นเป็นเวลา 5 นาที เซลล์คู่ใดมีโอกาสแตกได้ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจส่วนประกอบที่เกี่ยวข้องกับความแข็งแรงของเซลล์ก่อน นั่นก็คือผนังเซลล์ ผนังเซลล์พบได้เฉพาะในเซลล์พืช ช่วยให้เซลล์พืชแข็งแรง ช่วยให้เซลล์พืชคงรูป ป้องกันไม่ให้เซลล์พืชแตก ซึ่งเซลล์ B กับเซลล์ C ไม่พบผนังเซลล์ แสดงว่าเซลล์ B กับเซลล์ C มีโอกาสแตกได้ ข้อนี้ตอบข้อที่ 2 ข้อสอบO-NET ปี 2562 นักเรียนนำสไลด์ตัวอย่างที่เก็บในกล่องสไลด์ตัวอย่างพืช มาศึกษาส่วนประกอบของเซลล์ภายใต้กล้องจุลทรรศน์ แล้วบันทึกผลดังตาราง สไลด์ตัวอย่างใดเป็นสไลด์ตัวอย่างของเซลล์สัตว์ที่ปนอยู่ในกล่องนี้ ก่อนอื่นเรามาทบทวนส่วนประกอบที่พบได้เฉพาะในเซลล์พืชก่อน ก็คือผนังเซลล์กับคลอโรพลาสต์ ซึ่งจะไม่พบในเซลล์สัตว์ ตัวอย่าง A ไม่มีผนังเซลล์ ตัวอย่าง C ไม่มีผนังเซลล์ ตัวอย่าง A ไม่มีคลอโรพลาสต์ ตัวอย่าง C ไม่มีคลอโรพลาสต์ แสดงว่าเซลล์ A กับเซลล์ C เป็นเซลล์สัตว์ ข้อนี้ตอบข้อ 2 ข้อควรจำ ส่วนประกอบที่พบได้เฉพาะในเซลล์พืชมี 2 ส่วนด้วยกันก็คือ ผนังเซลล์กับคลอโรพลาสต์ ถ้าเราแม่นเนื้อหา ข้อสอบจะตีลังกามาก็ไม่กลัว หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนทุกคน ถ้าชอบให้กดไลค์ ถ้าเป็นไปได้ช่วยกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ